มาตกปลาครับมื้อนี้กับสวยถ้วยถ้วย ไปหอดวันอาทิตย์บ่หอดดอกคิดหอดปลาล่ะ อดบ่ได้เด้อครับมื้อนี้มาหาตกปลาบ่ได้บัดนี้ บ่ได้ดึงกาดกาดจักบาทครับ มื้อนี้สิได้กาดบ่ครับเด้อสาเบิ่งเด้อโอ้ย โอ้ ขั้นเดียวขั้นเดียวพ่อ พร้อมห้อง อ่า
หลุดแล้ว
อิหยังอ่ะ
เออหลุดแล้ว
โอ้ย
ช้าไป
ไม่อยู่แล้ว
ก็ดูมันทำ
โดนดังแก๊กแล้วอ่ะ
อ่อนแท้ว่ะ
อยู่อย่างเงี้ย
แก๊กไปแล้วอ่ะโคตรช้าเลย
เออ
โดนน้ำได้ปลารุดอ่ะ
อยู่อย่างเงี้ย
มันหลุดไปแล้วเนี่ย
โอ
แต่ที่จะปั่นเข้ามาแล้ว
้
เออ
กลมสปูนก็วัดก่อนแล้วก็ปิด
ตาย
เออมันดังแก๊กนิดเดียวอ่ะ
ลูกน้องอาจารย์หนุ่มบ่ไหวเลยโอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลย
ย หอดโคตรว่ะนี่หอดโคตร
ปลานิน ปลานินมันกินก็อย่างนั้นแหละ
โคตรสุดยอด
เออโคตรบ่ไหวเลยโคตรอ่ะ
ปลานินปลานินตะเพียนกินแค่แอดเดียวแหละมันสายก็หย่อนเลย
เออฟังฟังโคตรเลยตี รอบนี้อาจารย์เฮ็ดเองเลยโอ้ย
มันฟัง ตัวหน่อยแท้
ไปเบิ่งหน้าอาจารย์นะ
เออ
โอ
เอออย่าลุดอย่าลุด
้ย
ไม่หลุดแล้ว
เออมาไหนไอ้นินนะ
ตัวใหญ่บ่นี่ตัวใหญ่บ่นี่
หน่อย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 
โอ้เจตสกีมาเลยโอ้
โอ้ยอาจารย์ได้ได้น้อยใช่ไหม
คู่ คู่ว่ะตัวเดียว
โอ้ยครูยังไงใหญ่อยู่เอาไป
พ่อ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 ไปงูเห่าเลย
เอา พอได้หนึ่งแต้มแล้วหนึ่งแต้มแล้วโอ้ย
เพิ่งลงเองอะเนี่ย
หน้าโม่อีกโอ้ยขี้เดียดดี โม่อีก
เอาเองเมื่อกี้
กดแล้ว
ไป ไป หาเรดาร์
เอาไปเอาไป
จะได้ปลายัง สวายบ่
ฉลามไปแล้ว
เออข้าวหมก
ไปแล้ว
ไหนวะโอ้ย
โอ้โหไปสกไกล
เขาโค้งพอดีเลยว่ามุมโค้งเลย
ปลามอยู่หันเนาะ
อืมปลาอยู่โค้ง
เดี๋ยว ไปแล้ว
ท้ายท้ายท้าย
น็อตยี่สิบ อยู่บนน็อตยี่สิบมันบอกน็อตยี่สิบ
โอ้เอาเอาว่าแล้ว
หน่อยแท้
เออ
แว่นเนาะ เอาเอ็นเป็นลาบ อ่า เรียกสะเดอกับมีนั่นเนาะสะเดอได้งัดตีนนี่ก็ได้
ปีกีปีกี
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นไม้เหรอ
พี่บอลบ่
ไอ้เขา ไอ้เขา
อาจารย์นก
ไอ้เขามันสิตัวปลา โอ้ยตัวหน่อยแท้อู้เห็นว่าบริมาโดนกันกินตัวหน่อยแท้
ศพเปล่า
อีโซกันละ
อีโซ
แว่นเด็กแว่นนะ แต่เพี้ยนมันไปดีดล้อเพี้ยน
เออ โอ้ยได้อยู่ นิดนึง
แว่นแล้วเนี่ย
โอ้โห
ปลาขาวสอยใหญ่
ไปเขาใหญ่ไปเขาใหญ่
เฮ้ยพอได้แก้ขัด
ไม่ได้เยอะมา สองอาทิตย์ติดแล้ว
พ่อพ่อพี่โหลด
ตี
หลุดไปแล้วสาบอ่ะนี่โอ้ย
มั่นใจบ่
ได้อยู่ได้อยู่
มีบ่เนี่ย
มีเหรอวะ ในมันตะเพียนวะ มันแอบเดียวแต่ตะเพียนเลย
เก็บสายเลย
ตะเพียนปลานิ่นเหรอวะแอบเดียว
อุ้ยพอดีแกงเอาอยู่เอาเอาหลังเดืองาน ผ่านหนุ่มมาโซ่ดีล่ะ
แก้ไขไปก่อนนะคะ
ปล่อยยาว
สุยสุยสุย
ใส่ปะเทียนนี่สูโอ้
คือที่ส่งอยู่ เมื่อกี้มันเงียบดินักนักมากใช่ไหม
พอแล้วแค่นี้แหละ ฟังตรงนะครับ
ไหนอ่ะ
นี่เอามาแล้ว
เรือดำน้ำ
เอ้ยรถถัง รถถังน้อย
โอ้ยปลากระเดือด
โอ้ย
ไปไหมล่ะ
เอาเอาเอา
เออได้จับได้จับของดีน่ะตีบ่ไปได้บ่
มือสั่นเลยมือสั่นเลย
ปันใต้ไอ้ปันขวาไอ้ปันใต้นะ
เอาเครื่องบอเด้อ เครื่องบอนะ
ปันเลยบ่
เออ นั่นละ เออแก้ว เต็มไม่นี่อายะ ยังอีกล่ะ
อยู่ว่า
รู้บ่เนี่ย
อีสุกเหรอ
เดินเดินเดินนะเดินนะนะ
เกือบลื่นเลยเมื่อกี้เนี่ย ลงร่องพอดีเลยไปนู่นแล้ว
โอ้เขาก็ได้
เออแก้วปะนิ่นน่ะ เอาเร็วเร็วโอ้
ใสสวย
ใส่มาเบิ่งเบิ่ง
สุดยอดครับ
ไปไปเล่นเล่นเล่น
เดี๋ยวกิโล ปลาไปเลยพี่น้อง
สาเทปลารุดเดปันนี่ เออ เจ้าจับนี่ติดตัวหน่อยตลอดเลยอ่ะอุ้ย
โดนข่มว่ะ
ไงวะนี่ไงวะนี่ลีลาเนี่ยที่ละลีลาเนี่ย เออจังสันนะเออ ตีเขาตีเขา เออ
ยาส่งของเขายังบ่ดีอยู่ ยังมันอยู่ไม่ได้ ยากอีก
เอาแล้วเอาแล้วอือ ไว้สิคำกวนไว้สิเว้นห่วง พอได้แก่อยู่ได้พอได้แก่อยู่สามหอนวันอาทิตย์ สามหอนวันอาทิตย์ลงแดงก่อน ไอ้ละป่าเอาบักเอ็ดอย่าฟ้าว ทางนั้นก็กินบาดนี่เอา เอาเบิ้งเบิ้งเอาทางนี้ก็ตะไคร้ครับตะไคร้ขึ้นนะนี่ เอามาเอามาเอามาไฟสิได้หลายกว่ากันนี่
โอ้รู้จักมาเลย
ตะข่ายอยู่ไหนวะ
โอ้ย รุดทั้งสองอันนี้ก็รุดโอ้ยบ่ได้พ่อโตเอียงว่ะ
ไม่ได้หมดเลย
เอียงได้แล้วป้าเบิ่งแน่กับเขาอ่ะ
เพื่อนเหลือแรงครับพี่น้อง
โอ้
แต้มเพียเพีย
สองแต้มตินะ
สองแต้มสองแต้ม พอแล้วแรงอยู่